อ่ะขอเป็นชิ้นสุดท้ายนะวันนี้เนาะ เหนื่อยมากเลย ไม่ไหวละ เอาแค่นี้นะคะทำแค่นี้พอ นะคะ ชุดดาวีดาวปกเดี๋ยว เลิกงานพรุ่งนี้ถึงจะมาทำนะคะ ดาวกาชาด ดาวีดาวปก สามตัวนะคะ เดี๋ยวมาลงให้ค่ะ พรุ่งนี้นะ ไม่ไหวจริงๆละ หมดแรง วันนี้ช่วงเช้าไม่ค่อยเข้าเนาะหุ้นเนาะ หุ้นหุ้นชุดรวมมาเข้าแต่ชุดแยกไม่เข้าเลยค่ะ ชุดแยกนี่แย่เนาะ ดูชุดรวมกันแล้วกันนะคะนะ ถ้าใครไม่วิ่งไม่รูดนะเจาะอย่างเดียวคือนั่นเลยเจาะไปเลยนะคะ ให้ชุดเดียวนะคะ อืมลองสักสิบหุ้นสิคะว่าจะเข้ากี่หุ้น ว่าคุณจะได้กำไรไหม แบบไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องเยอะแค่แนวทางผิดผิดถูกถูกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เข้าหลุด ระดับอาจารย์ดังๆก็ หลุดได้นะคะ ไม่ใช่มีแต่แต่เราตัวเล็กๆนะคะ เราให้แนวแนวทางแค่นั้นนะคะ อืม ตาก็ยิ่งเริ่มอันนี้ละยังไม่ละเมอเนาะ ยังไม่ได้เรียกละเมอ <laughs> เดือนนี้ไม่ได้แน่นอน จะไม่ให้ถึงแบบสุดๆเหมือนเมื่อก่อนเนาะไม่ไหว ไม่งั้นแย่ นะคะ ง่วงจัดชุดนี้แล้วก็จะหลับเลยจะนอนเลยง่วง แต่ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะใครเข้ามาแล้วขอให้ปังปังรวยๆนะคะ จะไม่ให้ขาดทุนนะคะจะต้องได้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครตามนะคะ ขอให้ปีเสีย จงช่วยดลบันดาล ให้ทุกคนที่เข้ามาดูนี้ ได้ปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ เอา